ไหมหน้าเหมือน
นี่
ไม่ใช่ไม่ถึงก็เหมือน
นี่อะไรเนี่ยรวงข้าว
ดำนาข้าว
หลวงปู่สวง
เกี่ยวข้าวผู้สวงปกติเนี่ยถ้าในดำนานะ หลวงปู่สวงเนี่ยท่านมีหลายอิริยาบถคือบางครั้งน่ะ
อืม
ท่านจะมองเห็นว่าเป็นชีปะขาว
อ๋อ เออกันนั้น
ผมก็ยาวแล้วก็ผ้าก็ขาวเพราะว่า
คือขาว
โยมก็ไปถวายที่วัดนั่นแหละ
ผ้าเนี่ย ถือว่าบางทีจีวร
วัดที่จะไปเนี่ยเหรอ
ที่เราจะไป
ใช้จนขาวหรือบางทีไม่มีจีวรก็มีผ้าขาวท่านก็ใช้ผ้าขาว
เออ
ทำเหมือน
อืม
ใช่ บางทีไม่มีจีวรมีผ้าขาวท่านก็ใช้ผ้าขาว
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น
แล้วก็ผมบางทีก็ยาวไง
เหลือกินเหลือใช้
ใช่
เนี่ยมีนี่ด้วย
เออ
เออ
คนเขาก็เลยเรียกว่าชีปะขาวที่จริงไม่ใช่
อืม
บางทีผมนั้นยาวไงท่านไม่ได้โกน
อืม
แต่เอกลักษณ์เรารู้เลยหลวงปู่สวง
อ่า หลวงปู่สวง
นะ เอา
อ๋อเขาจะไปส่งสำนักสงฆ์เราไปถ่ายก่อนนั่นเอง
ถ่ายก่อนก็ถ่าย
เอ
กลางทางไง
อ
ครึ่งตัว เหลือกินเหลือใช้ ไปอันนี้หลวงปู่ท่านมาตามเราแล้วเนี่ยเขาจะไปตามเราไป
มาด้วยกัน
มาด้วยกันไปด้วยกันไป
นะพี่นี่
คุ้มครองคุ้มครอง
เอียงมาทั้งพี่เอียงมาทั้งพี่
กี่นิ้วก็ไม่รู้
เอียงตัวมาเอียงตัวมาเออ
เออชัด
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองสาม สองสาม
ผมทำมัน ขอท่านทำหนึ่ง
เอาด้วยเหรอ
ด้วย
อ่า
ไปสำนักแล้วเดี๋ยวจะ เอาไปสำนักสงฆ์ด้วย จะทำอาสมให้ด้วย
อ้าวหนึ่งสอง สาม
นั่นแหละไปรอเลยบ้านไปรอเลยบอก
อีกภาพหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ได้ค่ะได้ค่ะก็ได้
อ่า